Let's go. Let's go.
สนับสนุนความ OMG โดยไส้กรอก CP อร่อยตอบทุกไลฟ์สไตล์
ทีนี้เนี่ยเวลาเป็นข่าวเนี่ยบางข่าวก็เข้าใจว่ามันเป็นมาได้
ค่ะ
แต่บางข่าวไม่เข้าใจเช่นคนนี้ขึ้นคอนโดคนนี้คนอาจอย่างสมมติแอบไปมีอะไรกันต่างประเทศเป็นไปได้เพราะระหว่างการเดินทางมันเจอคนเยอะ
อ่า อ่า
จ้ะ
แต่ขึ้นคอนโดรู้ได้ยังไง
ขึ้นคอนโดมันก็ต้องมาจากแหล่งข่าวแหล่งข่าวของเราก็คือคนที่พักอาศัยอยู่แถวนั้น
ยามเหรอ ทุกคนเหรอ
เราอาจจะไม่ระบุก็ได้ว่าเป็นใครนึกออกปะฮะบางที่อาจจะเป็นยามก็ได้แต่บางทียามก็ไม่รู้ว่าจะมาบอกพวกเรายังไงนึกออกปะฮะแต่คนที่อย่างสมมติว่าพี่โอปอพี่ลูกกอล์ฟพักคอนโดนี้
เออ
คนที่เขาพักในคอนโดนั้นน่ะแต่เป็นเพื่อนกับนักข่าวเขาจะจับจ้องละเนี่ยฉันพักคอนโดเดียวกับโอปอฉันพักคอนโดเดียวกับลูกกอล์ฟเธอเมื่อคืนฉันเห็นโอปอขึ้นไปกับคนนี้ควงคนนี้ขึ้นมาเนี่ยคือ
โอ้ my god
กูเคาะประตูแล้วด่าว่าอีงูพิษนะ
อันดับแรกคือ
เฮ้ยคอนโดฉันนิ่ง
นั่นแหละนั่นคือเริ่มต้นคือมันเริ่มมาจากว่าคนที่พักอาศัยในตรงนั้นน่ะเขาสังเกตแล้วแหละว่าเนี่ยมีดาราพักอยู่ในคอนโดเดียวกับฉัน
อืม แล้วข่าวต่างๆนานาที่แบบ อันนี้ขอหยาบคายแต่มันเป็นคำที่เขาใช้กันจริงๆนะคะ
ค่ะ
มันไปเอากันที่นั่นที่นี่ กี่ครั้งกี่หนกี่นะ
แล้ว เหมือนอยู่ในเหตุการณ์
อธิบายขั้นตอนท่าทางทุกอย่างรู้ได้ยังไง
เขาพาไปโรงพยาบาลก็รู้ทุกอย่าง
หนึ่งมันเป็นอารมณ์ที่บิว
อื
นึกออกไหมคะคือหนึ่ง
มนั่นก็มีใส่ไข่บ้างเหรอ
บวกให้สนุกไม่ใส่ไข่แต่มันบางทีนึกออกไหมคะว่า ชะนีกับผู้ชายไปสฟีดกัน
เออ
เสร็จบางทีเนี่ยไม่ชายก็หญิงนี่แหละมาเล่าให้คนใกล้ตัวฟังนึกออกไหมฮะ
อ๋อ
แล้วอีคนใกล้ตัวใช่ว่าจะเก็บอยู่
สำหรับออนออสคิดว่าจรรยาบรรณทุกอาชีพมีจรรยา
ค่ะ
จรรยาบรรณของการเป็นนักข่าวคืออะไร
ถ้าใช้คำว่านักข่าวเนี่ย เสนอความเป็นจริงให้คุณผู้ชมหรือคุณผู้ฟังเนี่ยได้รู้ความจริงในสิ่งที่เราต้องการจะนำเสนอทั้งหมดเนี่ยคือหนึ่ง
อืม
ใช่แล้วก็ คือเป็นกลางอ่ะอีกหนึ่งคือต้องเป็นกลางที่สุดเนี่ยคือคนในความเป็นกลางแต่ ในมุมของออสที่ออสบอกไปว่าออสนำเสนอเป็นกลางแต่ออสอาจจะมี ท้ายสะกิดให้แบบให้รู้สึกว่าคนเนี้ยจริงหรือไม่จริงก็มี อะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
มันแล้วแต่จรรยาบรรณของออสก็คือออส ต้องเสนอบนพื้นฐานความเป็นจริงแล้วก็เป็นกลาง
อืม
คุยเรื่องจรรยาบรรณมีประเด็นหนึ่งเราบอกนักเรียนเราเสมอว่าเวลาไปตามร้านแผงลอยแล้วมันมีหนังสือดาราอะไรเงี้ยคือออสเนี่ยทำในข่าวเนี่ยแบบแค่วิทยุเป็นเสียงไง
วิทยุ
อืม
แต่ว่าเวลาไปทำอีเวนต์เหล่านี้ก็จะเจอนักข่าวที่เขาไปเก็บภาพ
อืม
แล้วเขาก็เสยกันจนเราแบบเราต้องบอกเยาวชนเราเลยว่าเฮ้ยเด็กๆคิดดีๆนะสนับสนุนแล้วยังไงในฐานะที่เราเป็นนักข่าวด้วยกันเขาเก็บภาพเราเก็บแค่เสียงเรารู้สึกยังไงที่บางทีเขาทำอย่างเงี้ยเขาไปเพื่อที่จะเสยกางเกงในนึกออกมา
มันเสียถึงอาชีพโดยรวมของเธอไหมอ่ะ
บางทีเขาอาจจะมองว่าเป็นภาพของนักข่าวทั้งหมดนึกออกปะคะนักข่าวคือผู้สื่อข่าวคนที่ไปสัมภาษณ์
อืม
แต่ช่างภาพเนี่ยมันก็จะแบ่งออกไปอีกว่าเป็นช่างภาพช่างภาพภาพนิ่งหรือภาพวิดีโอหรือภาพเคลื่อนไหว อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตรงนั้นน่ะมันก็จะมีในของ การขายภาพมันก็จะเป็นนิตยสารที่ขายภาพโดยเฉพาะซึ่งไม่มีนักข่าวไม่มีผู้สื่อข่าว
อืม
อืม
เป็นช่างภาพอย่างเดียว
เป็นช่างภาพเล่มนี้ส่งช่างภาพมาถ่ายฉันเธอต้องถ่ายได้เท่านี้เธอต้องช้อนในองศาเท่านี้เท่านี้คือสั่งมาละ
มีจริงๆใช่ไหมการสั่งแบบเนี้ย
มี การสั่งบอกว่าแกวันเนี้ยชุดมันจะโปมาก แกถ่ายมาให้ได้เอาให้ได้อย่างนี้เลยนะอย่างนี้อย่างนี้งี้เสร็จภาพออกมาโอเคสวยงามก็มาเปิดขายวางแผงลอย มันจะเป็นอย่างเงี้ย
มันเสียโดยรวมเนาะ
คือ มันเสียโดยรวมมากกว่าออสไม่เจาะจงว่าคือออสบางทีอะนักข่าวตัวเราเราก็อยากได้ภาพพอได้ภาพตรงนั้นบางที เขาขายภาพนั้นออกไป ดาราตัวนั้นดาราคนนั้นเนี่ยเขาเสียหายมากมันก็จะมีการเกิดแบบเราก็ต้องไปสัมภาษณ์ต่อนักข่าวตัวผู้สื่อข่าวก็ต้องไปสัมภาษณ์ต่อว่า ภาพนั้นมันเสียหายกับเรายังไงอย่างเงี้ยก็มี
อืม
นึกออกปะฮะแต่ภาพนั้นน่ะบางทีอะ มันก็ทำลายนักข่าวเอ้ยทำลายตัวดาราก็มี
ทำลายมาก
เยอะมากด้วยพี่
บางคนเสียผู้เสียคนเสียอกเสียใจก็มีเยอะโอ้ฉันเฉยมาก
อืม โชว์ด้วย
ไม่เรารู้สึกว่ามันแบบเรารู้สึกว่าเราเป็นเหยื่อไงคนเป็นเหยื่อไม่ต้องเครียดไอ้คนทำมันน่าอายแล้วเรารู้สึกว่า
ค่ะ
มันจะมีคนที่แอบถ่ายช้อนตรงรถไฟฟ้า
ค่ะ
ตรงสะพานควายเราจำได้แล้วเขาโดนจับโดนจับเสร็จคนก็ปาของจนเขาไปตรงโรงพักแต่เขาถ่ายไว้ดูเอง
อืม
แต่กลุ่มคนเหล่านี้ถ่าย ขายได้เงินไม่โดนจับไม่โดนปาของไม่เป็นไรมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ค่ะอ๊อดคะคือคุยเรื่องบาปบุญคุยเรื่องจรรยาบรรณอะไรมาพอประมาณแล้วลูกก็อยากรู้จริงๆว่าแล้วเราทำงานตรงนี้มา มีความภูมิใจอะไรบ้างไหมในฐานะนักข่าวบันเทิงแบบว่าเฮ้ยฉันนี่แหละอุ้ยตายแล้วข่าวนี้ฉันทำให้มันอย่างนี้อย่างเงี้ย
ความภูมิใจของออสนะคือ มันจะมีความภูมิใจ ลบและบวก
อืม
ความภูมิใจลบเนี่ยจะมาก่อน
เออเช่น
นึกออกปะคือความภูมิใจลบเนี่ยคือฉันเปิดประเด็น
อืม
ฉันเป็นคนคิดประเด็นนี้ฉันเป็นคนได้มาแหล่งข่าวฉันเป็นคนบอกมาเนี่ยคือความภูมิใจว่าเราเป็นคนถามเราเป็นคนเปิดประเด็นทุกคนได้ทราบประเด็นเราเนี่ยที่ตีพิมพ์เนี่ยประเด็นเรา
อืม
นี่คือในด้านลบความภูมิใจนึกออกปะครับภูมิใจแบบเงียบๆแต่จะไม่บอกใครเนี่ย
คุณใจเงียบ
อ่าฮะ
ข่าวฉัน
คือเป็นประเด็นที่ร้ายที่มันไปแบบกระทบต่อคนอ่ะ
อืม ใช่ใช่แต่ประเด็นบวกมันก็จะเป็นอารมณ์เหมือนเฮ้ยเราทราบมาว่าคนนี้ได้เป็นทูตวัฒนธรรมไปเผยแพร่ที่ประเทศเกาหลีอย่างเงี้ยแบบอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะมันอาจจะดูเป็นข่าวดีแต่เราก็ต้องนำเสนอในมุมที่ว่าตัวศิลปินดาราเขาก็มีมุมดีใช่ว่าออจะเล่นแต่
อืม
gossip นึกออกปะคะแบบคนนี้ไปทำดีไปทำบุญวันเกิดไปทำบุญที่ไหนที่ไหนเราก็นำเสนอ
ๆอืม อืม
บวชแต่งงานคลอดลูกอะไรอย่างเงี้ยคือข่าวดีตรงนั้น
อืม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 
ข่าวปิติยินดีก็ทำไม่ใช่
<laughs> เราทำหมด
อืมไม่ใช่
กอสซิป
อ่า
เฉาแฉ
ข่าวอย่างเดียว
อย่างนี้
ใช่แต่ที่เราพูดมาคือมันฉาวหมดไงคะ เพราะว่าคุณ
ข่าวดีก็ทำ
เพราะว่าคุณผู้ฟังเขาอยากต้องการเช้า
เพราะบางทีเรารู้สึกว่าภาพลักษณ์ของดาราศิลปินดารามันดูสมบูรณ์เหลือเกิน
ๆใช่
มันเป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้คนอยากรู้ว่านะชีวิตไม่ได้ดีขนาดนั้นมั้งอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยพยายามที่จะชอนชัยขุดเจาะ
ใช่
เข้าใจละ
เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ
ทุกวัน ที่ตื่นมาทำข่าวอย่างเงี้ยแล้วใช้ชีวิตอยู่ในฐานะของนักข่าวขึ้นบันเทิงอันดับหนึ่งเลยนะเรามีคติประจำใจยังไงไหม
หนึ่งเลยถ้าลืมตาตื่นขึ้นมาเอารู้แต่ว่าเอาต้องมาทำงาน รู้แล้วแหละว่ามันเหนื่อยแต่ออดรักอาชีพนี้ออดรักมากพี่ออดพูดจริงๆว่าถ้า
อืม
ไม่รู้นะว่าถ้าออดจะต้องไปทำอาชีพอื่นออดก็ยังคิดไม่ออกว่าออดจะต้องไปทำอะไร
อืม
ออดรู้แต่ว่าออดรักงานคือหนึ่งต้องรักในอาชีพตัวเอง เหนื่อยแต่อย่าท้อ
อืม
ออดรู้แค่เนี้ย
เปรี้ยว
อืม
ไม่ว่าคุณทำอะไรถ้าคุณรักในอาชีพแล้วคุณเหนื่อยแต่คุณไม่ท้อ
โอ้ยตายละ
ชนะแล้วออส
ชนะหนูว่าชนะ
ชีวิต ฟินแล้ว
จริงไม่ต้องประกวดละ
อยากขยับตัว
อย่ามาไม่ต้องประกวด อ๊อดอ๊อดล่ารางวัลการประกวดอีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นอะไรย้ำอีกครั้งว่านางประกวดอะไรฉันเป็นแฟนคลับนางอย่างหนาแน่นจากการประกวดบางอย่างเขาไม่ได้มีภาพแค่นี้ตัวตนของอ๊อดอ๊อดลึกกว่านั้นนั่นทำให้เขาได้มาออก OMG พักสักครู่ค่ะ
Let's go. Let's go.